สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาพ้อกันทางช่อง YouTube บุญนำโชคคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเซียนส่องมีแนวทางเลขลาวมื้อนี้มาฝากค่ะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ งวดวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม 2568 ค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ มัดรวม 4 สำนักมาให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งในคลิปเดียวเลย จังใดนะคะ ก่อนที่เฮาสิเข้าไปเบิ่งเข้าไปเอาตัวเลขแนวทางนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องก็ฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากช่วยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ ให้กำลังใจทางช่องนะคะ และก็ให้กำลังใจเจ้าของตัวเลขเจ้าของแนวทางนะคะเซียนต่างๆ ที่เพิ่นได้เอาตัวดีตัวเด็ดนะคะ แนวทางดีๆ มาฝากมาตอนเฮาแบบฟรีๆค่ะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันดีกว่าว่าใน4สำนักนี้มีไผแน่นะคะ แล้วทั้ง4สำนักปล่อยที่ดีที่เด็ดหยังมาฝากเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเลขลาวนะคะ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่ 2 นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะแต่ว่ามื้อนี้นะคะ มาเจอทามัดรวมเลขไทยเลขหยังแล้วนะคะเซียนส่องถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นคลิปที่ 4 แล้วคุณพ่อคุณแม่โอ้ยมื้อนี้อัดหนักจัดหนักจัดเต็มนะคะลาวกะทิมบ่ได้เลขสิออก 2 ทุ่มครึ่งมื้อแลงไทยกะทิมบ่ได้คุณพ่อคุณแม่มื้ออื่นเลขไทยสิออกนะคะก็เลยมีคลิปหลายแน่ในมื้อนี้จังใดก็ฝาก FC ทุกท่านทุกคนนะคะ เขามาเอาตัวเลขมาเอาแนวทางดีๆ ที่เซียนส่องนำมาเสนอในมื้อนี้เนาะและกะฝากเขามาเบิงเขามาให้กำลังใจเซียนส่องนำแน่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันก็ได้ หรือคอมเมนต์สวัสดี หรือแสดงความคิดเห็นดีๆนะคะให้เซียนส่องได้อ่านได้ฮู้ว่ามีหมู่เบิงอยู่มีคุณพ่อคุณแม่คอยให้กำลังใจ มี FC ที่สนใจแนวทางตัวเลขนะคะให้เซียนส่องได้มีแฮงมีกำลังใจนะคะ หาดีโตดีโตเด็ดเนาะหาสิ่งดีๆ มาฝากอยู่เรื่อยๆค่ะ มื้อนี้บอกเลยว่าเมียจังใดก็ต้องยอมนะคะสิหลายคลิปแน่ก็ต้องยอมนะคะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็ทิ้งไม่ได้ อันนั้นก็วางไม่ได้นะคะก็เลยตัดสินใจนะคะ จัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบประสานมื้อนี้สิอยู่กับเซียนส่องยาวแน่ค่ะคุณพ่อคุณแม่หลายคลิปแน่อย่าฝ่าเบื่อหน้ากันเนาะอ่ะเว้าถึงคลิปนี้นะคะ เป็นในส่วนแนวทางเลขลาวค่ะ มัด4สำนักนะคะ มัดรวม 4 สำนักในคลิปเดียวนะคะ ก็จะมีแนวทางของเซียนโคราชนะคะพ่อเซียนสองห้องค่ะ พ่อขอนแก่นเนาะแล้วก็ปู่618ซุ่มเงียบนั่นเองค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่าต้องฝ่าวเฮ็ดคลิปฝ่าวลงคลิป และสิได้ไปเฮ็ดคลิปใหม่ลงอีกนะคะ ขอจวดจัดฝาดยาวเลยคุณพ่อคุณแม่ จวดกันเลยนะคะ เปิดสำนักแรกกันที่แนวทางของเซียนโคราชเลยก็แล้วกันค่ะอ๋อสำหรับผู้ใดนะคะที่เป็นแฟนคลับพ่อสุระนะคะ หรือว่าผู้เฒ่านำโชคนะคะเซียนส่องได้ลงไปแล้วนะคะสำหรับบทสัมภาษณ์เด้อจ้ะใครที่ยังไม่เห็นยังไม่ได้ดูนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วเข้าไปเลื่อนหาดูได้เลยนะคะเซียนส่องลงให้แล้วนะคะ งวดนี้นะคะเว้าถึงเนาะความสบายอกสบายใจของพ่อสุระค่อนข้างมีหลายค่ะหัวเราะเบิดคลิปนะคะก็เลยคิดว่างวดนี้บ่แน่นะคะขอเหมาทุกรางวัลมาสั่นพ่อว่าเข้าไปดูเข้าไปเอาเข้าไปฟังได้เลยนะคะพ่อมีตัวเน้นพิเศษอยู่คุณพ่อคุณแม่ต้องตั้งใจฟังเพิ่นเว้าดีๆเพิ่นสิเพ้อเน้นให้ดอกเนาะ มาดูคลิปนี้กันต่อนะคะสำนักแรกนะคะเปิดกันที่แนวทางของเซียนโคราชค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะวันจันทร์ที่31มีนาคม2568แนวทางของเซียนโคราชนะคะบอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่4รอง5ค่ะ หลักร้อยลาววันนี้นะคะมีเลข1เลข4แล้วก็เลข8เซียนโคราชเน้นไปที่เลข1กับเลข4เผลอบ่ได้คือกันสำหรับหลักร้อยนะคะงวดมือวันศุกร์กับเขาคือกันนะคะสำหรับหลักร้อยลาวเซียนโคราชเนาะลองพิจารณาเบิ่งหาอยากจับเป็นเลข3ตัวเองนะคะคุณพ่อคุณแม่ บาที่นี้เลขจับคู่นะคะในมือนี้ที่เซียนโคราชจับมาให้นะคะก็สิมี14ค่ะ15 17 47 57 37 24แล้วก็44ค่ะชุดกันมือนี้3หางนะคะกันไปที่45 13และก็19ส่วนโตเน้นพิเศษนะคะมือนี้เซียนโคราชเน้นมาให้ทั้งเบิด5หางด้วยกันนะคะเน้นไปที่เลข14ค่ะ15 47 57แล้วก็44ค่ะเซียนซองวงกลมไว้ให้แล้วสำหรับโตเน้นของเซียนโคราชเนาะคุณพ่อคุณแม่ลองเลือกเบิ่งนะคะ ฝาก3ตัวมาด้วยนะคะวันนี้ฝากมาทั้งหมด5หางด้วยกันค่ะ413 419 445 414แล้วก็449ค่ะ เน้นพิเศษนะคะเน้นไปที่เลข419และก็เลข449ค่ะ และก็มีฝาก4ตัวมา1หางนะคะฝากมามือนี้ก็คือ7491ค่ะคุณพ่อคุณแม่ นี่ก็คือแนวทางในวันนี้นะคะลาวพัฒนาของเซียนโคราชค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่อยากได้ไทยของเพิ่นบอถ้าอยากได้เส้นซองสิล่องขอให้นะคะจังใดฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แน่นะคะเพราะว่า เซียนโคราชเพิ่นก็บ่รู้ว่า FC อยากได้ไทยของเพิ่นนำบอนะคะถ้าอยากได้นะคะให้คอมเมนต์ว่าอยากได้ไทยของเซียนโคราชนะคะคุณพ่อคุณแม่คะเซียนซองจะได้ตามให้หรือว่าเซียนโคราชอาจจะเข้ามาเบิ่งคลิปเพิ่นอาจจะเห็นว่ามีผู้สนใจหลายเพิ่นจะได้เอาแนวทางมาแบ่งปันมาปล่อยให้เฮาเนาะจากนั้นก็ใครอยากสนใจนะคะคอมเมนต์ได้เลยนะคะ โอเคนะคะมาต่อสำนักที่2ค่ะนะคะลาวพัฒนาวันนี้นะคะต่อกันที่แนวทางของปู่618ซุ่มเงียบค่ะ เลขลาวมื้อนี้ของปู่ซุ่มเงียบค่ะ ฟันเด่นวิ่งรูดนะคะ เม็ดเดียวนะคะ มื้อนี้ฟันไปที่เลข 2 ค่ะ คำเตือนยังเหมือนเดิม เน้นวิ่งรูดแล้วจะรอดนะคะ จับ 3 โตมา 2 หางนะคะ 412 แล้วก็ 125 ค่ะ ปู่เน้นหนักไปที่เลข 412 นะคะ จับคู่มามื้อนี้นะคะ 4 คู่ 4 หางแค้นๆค่ะ มี 21 24 26 27 นะคะ เน้นฟันเม็ดเดียวนะคะ ฟันหางเดียวแค้นๆไปที่เลข 24 ค่ะ ส่วนข้างล่างนี่นะคะ 3 ตัวมา 1 ตัว 3 ตัวมา 2 ตัว 3 ตัวมา 3 ตัวนะคะ เอาไปเป็นโตประกบก็ดี หรือเลือกไปเมื่อยไปแล่นก็ดีค่ะ มื้อนี้ไหมานะคะ มีเลข 8 เลข 7 และก็เลข 2 นะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แนวทางของปู่ซุ่มเงียบค่ะ นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ โอเคนะคะ ก่อนสิไปต่อสำนักที่ 3 ขอพักเบรกโฆษณาสักหน่อย เพราะว่านำเสนอมา 3 คลิปที่ผ่านมาบ่ได้ขายของจักคลิปนะคะ ค่าเว้าตัวเลขแนวทางนะคะ เวลามันหลายแล้วก็เลยบ่ได้แนะนำค่ะ ตัวนี้นะคะ ถึงแม้จะไม่ได้พรีเซนต์ในคลิปต่างๆ แต่ก็พร้อมส่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เซียนส่องสต็อกของมาไว้แล้วนะคะ สำหรับครีมตัวนี้นะคะ ตัวกระปุกเขียวๆนี่นะคะ เน้นฟื้นฟู เน้นบำรุง ทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียว ใช้ติดต่อกัน 2-4 กระปุกขึ้นไป เห็นผลลัพธ์ชัดเจนแน่นอน ผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้า เรื่องกระ จุดด่างดำ ผิวหน้าหมองคล้ำ หน้าเหี่ยว หน้าแห้ง หน้าบ่มีความชุ่มชื้น เอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าการันตีความปังแน่นอนสำหรับตัวนี้ ไผใช้กะว่าดี ไผใช้กะเห็นผลนะคะ 2-4 กระปุกขึ้นไปนะคะ ฝ้ากระดูจางลง หน้าขาวใสขึ้นภายใน 2-4 กระปุกแน่นอนนะคะ แล้วแต่ผิวหน้าคนเนาะ ไผสนใจนะคะ 2 กระปุก 550 ส่งฟรีนะคะ 4 กระปุกนะคะ อยากเห็นผลไวเดือนหนึ่งให้ใช้ให้เบิด 4 กระปุกเด้อคุณพ่อคุณแม่ ทาหนาๆนะคะ โบกเข้าไปเยอะๆนะคะ 4 กระปุกนี้นะคะ เห็นผลภายใน 4 กระปุกนี้ เซตนี้ 1000 นะคะ 1,000 ถ้วนส่งฟรีนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลย อันนี้ทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าใครนะคะ อยากรู้อยากได้ คือมีแต่ครีมกลางคืน แต่แล้วครีมกลางเว็นบ่มีบ่ มีเหมือนกันค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่มาคู่เขาคือกันคุณพ่อคุณแม่ เป็นรองพื้น เอ้ย บ่แม่น เป็นกันแดดผสมรองพื้นนะคะ SPF 50 PA บวกบวกนะคะ ทาปุ๊บนะคะ ป้องกันแสงแดดด้วย แถมหน้าขาวใสขึ้น 1-2 ระดับนะคะ ตัวนี้กระปุกละ 200 นะคะ ใครสนใจตัวไหนติดต่อมาได้เลยตามเบอร์ที่เซียน2ลงไว้นะคะ เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วย ถ้าสนใจมีไลน์ add ไลน์มาจะง่ายกว่า แอดมาแล้วอย่าลืมทิ้งข้อความไว้ว่าสนใจครีมนะคะ หนูจะได้หูว่าคุณพ่อคุณแม่อยากสอบถามเรื่องอีหยังเนาะ จะได้เข้าไปส่งรายละเอียดให้ถึกนะคะ แล้วก็ถ้าผู้ใดบ่มีไลน์ก็ติดต่อโทรมาก็ได้ หนูก็เป็นคนรับคือเก่านะคะ 0940292674 ค่ะ เซียนส่องรอตอบรออ่านรอรับอยู่ พร้อมส่งให้ทุกวันนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ อ่ะพอแล้วนะคะ ต่อแนวทางกันดีกว่านะคะ แนวทางเลขลาวนะคะ ต่อสำนักที่ 3 จวดกันต่อที่แนวทางของพ่อเซียนสองห้องค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของพ่อเซียนสองห้องนะคะ เด่นวิ่งรูดฟันไปที่ 9 แล้วก็ 2 นะคะ เด่นแห้งคือเลข9นะคะ จับ 3 ตัวมา 3 หางค่ะ 249 259 269 จับคู่มามือนี้นะคะ มี 49 59 69 24 25 26 ถ้าเลขลาวมือแรงสิเบิ้ลว่าสั่นพอว่าคือสิเบิ้ลไปที่99กับ 22 นี่ล่ะเนาะถ้าสิถามว่ามือนี้พ่อมักตัวใดเป็นพิเศษนะคะ ก็คือตัวเด่นแห้งชอบเลขติด 9 นะคะ พ่อเน้นไปที่เลข 49 59 และก็69 ค่ะ มีแค่นี้เลยนะคะสำหรับแนวทางของพ่อเซียนสองห้องในมือนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอได้เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ โอเคเนาะ ปิดท้ายนะคะ มาหอดสำนักที่ 4 แล้วนะคะ ปิดท้ายสำนักที่ 4 นะคะ มาปิดกันที่แนวทางของพ่อขอนแก่นค่ะ ลาวพัฒนาในวันนี้ของพ่อขอนแก่นนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นไปที่ 6 รอง 9 จับคู่มาในวันนี้นะคะ มี 62 63 64 29 39 49 กันเบิ้ลหน่อยนะคะ กันไปที่ 66 แล้วก็ 99 ค่ะ และก็มีฝาก 3 โตมา 3 หางเนาะ 962 963 แล้วก็ 964 ค่ะ ส่วนโตเน้นพิเศษนะคะ พ่อขอนแก่นมักแห้งก็คือมักเลขติด 6 นะคะ วงกลมแดงจึงคืงมาให้นะคะ 4 คู่ 4 หาง เน้นไปที่เลข 62 63 64 แล้วก็ 66 ค่ะ นี่ก็คือแนวทางมือนี้นะคะ ของพ่อขอนแก่นค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ครบถ้วนกระบวนการนะคะ คลิปนี้รวมให้ 4 สำนักนะคะ อยากให้ทุกท่านทุกคนดูให้ครบนะคะ ถ้ายังบ่เบิงพ่อสุระก็ไปเบิงไปเอาตัวเลขนะคะ มื้อนี้กับตัวเลขหน่อยคือกันสำหรับพ่อผู้เฒ่านำโชคค่ะนะเนาะลองเอามาเปรียบเทียบเบิงใส่กันนะคะ พิจารณาเบิงนะคะว่าโตใดนะคะ ผู้นี้ก็ให้ผู้นั้นก็ให้โตใดมาแรงนะคะ วิเคราะห์เบิงนะคะ เลขใดส่งคือให้คุณพ่อคุณแม่เลือกไปหยิบไปจับนะคะ มื้อแลงจะได้โชคได้หมานกันเนาะจังใดนะคะ ในส่วนวันนี้ใครที่ลงทุนไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นนอยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ลงทุนอันใดไว้เซียนส่องกะขออวยพรอวยชัยให้ทุกท่านทุกคนนะคะ สมดังปรารถนาทุกท่านนะคะเฮงเฮงรวยรวยรวยรับทรัพย์นะคะ มื้อแลงนี้ให้ได้มีเงินมีทองนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง บาดที่นี่หลังจากจบคลิปนี้คือจังที่บอก วันนี้ต่อกันกับรัฐบาลไทยเยอะมากๆนะคะ เซียนส่องต้องเฮ็ดลงภายในมือนี้ให้ครบให้เบิดนะคะ เพื่อที่คุณพ่อคุณแม่จะได้มีเวลาวิเคราะห์ มีเวลาดูคลิป มีเวลาไต่ตองนะคะ มืออื่นเลขจะออกแล้ว ก็จะมีหลายแนวทางนะคะ ที่จะอาจจะลงมืออื่นเสาแต่ว่ากะเอาไปลงมืออื่นเลยบ่ได้นะคะ ถ้าเกิดมือนี้นะคะ มีแนวทางใดอยู่ในมือแล้วเซียนส่องต้องฟ้าวนำเสนอเพื่อหั่นละสิได้ทันท่วงทีนะคะ เพราะฉะนั้นฝาก FC นะคะ เขามาเบิงเขามาเอาตัวเลข เขามาให้กำลังใจกันนำแน่เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจังใดเฮาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ